สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวบตาสวด EP 2 วันนี้ป้าเบียร์เขาจะมาโชว์กินส้มตำปลาร้ากับไวน์แดง มาดูกันว่าเขาจะกินได้ไหม โอเคนะครับ วันนี้ไปดูกันเลย มากันแล้ว วันนี้ป้าเบียร์เขาจะมาโชว์นะครับ กินส้มตำปลาร้ากับไวน์แดง มันจะมีกุ้งมีปูอัดมีลูกชิ้นปลา มีอะไรวะน่ะ จำไม่ได้แล้ว จีจีมะเขือตอแหล ไม่ได้ด่าทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ด่าทุกคนว่าตอแหลเลย มันเป็นชื่อมะเขือ อ่ะ ทุกคนคนดูน่าจะรู้หมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เส้นขนมจีน หน่อไม้ต้ม มาแล้ว โอ้ขอกินหน่อยได้ไหม <laughs> ยั่วจริงๆแม่ลองสักคำดิ หอม อยากลองว่ะ เป็นไงครับลูกชิ้นปลาหิวจ้า กินเลยปูอัดมาแล้ว โอ้โห เสียง ยั่วไหมครับทุกคน ยั่วกดไลค์เลย ถ้ายั่วกดไลค์เลย คลิปนี้ขอให้คนดูประมาณ 1,000 ครั้งนะครับ ขึ้นไปนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ กุ้งอาหารโปรดของผมเลย อยากกินมาก อร่อย ท่านผู้ชม ผมจะแย่งเขากิน อร่อยมากฮะ ถ้าป้าเบียร์กินไม่หมดให้กดไลค์ ถ้าป้าเบียร์กินหมดให้กดไลค์เราจะพูดทำไมวะเนี่ย นี่ก็โอ้โห เศษซากอารยธรรม บอกไว้แล้วว่าถ้ามันมืดผมจะกินเยอะไม่ได้ ผมจะแย่งเขากิน โอ้โห เห็นแล้วหิวตามเลย ได้กินแค่ลูกชิ้นกับจิ้มปลาร้า นี่หน่อไม้ กินหมดนะ กินหมดนะ ใครเดาว่าเขาจะกินหมดหรือกินไม่หมด คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวบ เพื่อกินเฉยๆนะครับ ไม่ต้องอย่าดราม่า รอบนี้มาปูอัด กินลูกชิ้นมันดิกินพร้อมกันทั้งหมดเลย กุ้งด้วยกุ้งเหลือตั้งเยอะ กินกุ้งกินลูกชิ้นกินส้มตำทั้งหมดเลยพร้อมกันเลย เห็นก็กินกุ้งไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมหิว ผมชอบกินกุ้งมากๆ สวยสวย อย่างคนใบ้ คลิปนี้จัดยาวๆเลยนะครับ จะได้ดูกันเพลินๆ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันอยู่ โอ้โห เสียงชวนหิวมาก ถ้ายังกินได้หมดที่ผมกินหมดแล้วนะเนี่ย อย่าให้มีเบื้องหลังอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้อัดไว้นะ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่มีเบื้องหลังให้ดูกัน ให้ชมกันว่าเขาทำยังไง ให้มันดูน่าสวบขนาดนี้ รอบนี้จิ้มเยอะ เสียดายของนะครับ ถ้าเขากินไม่หมด นี่ปูอัด ดูหน้าคนกินนะครับ ดูดิว่าเขาจะอร่อยไหม พูดนิดหน่อยก็ได้ กินซะเงียบเลย แต่เสียงชวนหิวมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเขากินอีกครับท่านผู้ชม มีกุ้งอีกตัวหนึ่ง ดูหน้าเขาดิครับ แกะกุ้งอะไรจะลำบากขนาดนั้น กินแล้วครับ โอ้โห สุด คือผมว่าคนกินนี่ ท้องไส้น่าจะปั่นป่วนนิดหน่อยนะ ผมว่ามีท้องเสียเข้าโรงพยาบาลกันนะ โทรเรียกรถพยาบาลมารอรับหน้าบ้านเลย <laughs> ปูอัด อือหือ เดี๋ยวจะแย่งกินให้หมดเลย ชวนหิวจริงๆ มาไปแล้วครับคลิปวิดีโอคลิปนี้ น่าจะจบอยู่ที่ 20 นาทีนะครับ แต่มันก็ควรจะจบอย่างนี้เนาะ เพราะว่าท่านผู้ชมก็อาจจะชอบคลิปนี้แต่กินเยอะไงนะครับ อีกประมาณ 6 นาที ดูดิว่าเขาจะกินหมดไหมเป็น challenge ของเขานะครับ เอาแล้ว ถ้าเกิดไม่ไหวก็ยกมือขึ้นเลยครับ ไม่ต้องเก่งนะเดี๋ยวอ้วก <laughs> เดี๋ยวเหม็นทั้งห้อง <laughs> เหม็นทั้งบ้านเฮลโหล นี่ กุ้งตัวเล็กนะครับ บอกว่าอร่อยมาก ไหวไหม ยังล่าเริงอยู่นะครับ รวมๆนี่ทำนี่ หลายร้อยนะครับ เฉียดพันด้วย ถ้าว่ากินไม่หมดนี่เสียของมาก ไม่ไหว ไม่กินไวน์แดง แต่ผมก็จะไม่ยอมหยุดวิดีโอคลิปแต่ผมจะทรมานเข้าไปเรื่อยๆผมจะให้กินหมดไป กินผักให้หมดอะประมาณนี้ ไม่ก็กินส้มตำมะเขือเทศอะไรให้หมดนะครับ บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่ต่ำก็20 นาที เราทำนานมากๆเลยนะเป็น 2-3 ชั่วโมงกว่าจะจัดอะไรเสร็จ บ่นเก่งจังวะ ปาไปแล้วครับ16 นาที เจ้าของวิดีโอคลิปนี่อึ้งเลย แต่ยังไงผมก็จะไม่กดแบบสต็อปให้นะ ผมก็จะให้เขากินไปเรื่อยๆ ผมจะเกลียนเขา ผมจะเกลียนป้าเบียร์ฮะ อยากรู้ว่าเขาจะกินไหวหรือเปล่า เขาจะยกมือผมก็ไม่ยอม ไม่ไหว ใช่ไหม เอาอีก 2-3 คำ มาแล้ว ไม่ไหวครับ โอเค แล้วเขาก็กินไม่หมดแต่เหลือเยอะอยู่นะ เขากินไม่เก่งนะครับแต่ก็ หมดไปเยอะอยู่ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็ โอเคนะครับเราก็จะมาลงคลิปใหม่ พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพ่อผมนั่นเองเรามาดูกันว่ายอดวิวจะพุ่งไปถึง 1,000 หรือเปล่าขอให้พุ่งไปถึง 1,000 และสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องเจ้านางมิวสิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย